สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในฟิตเนสนะคะ วันนี้เดี๋ยวหลังจากฟิตเนสแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปที่ตลาดนัดคนไทยนะคะ ใกล้ๆมิลาน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าที่ตลาดนัดอ่ะเขามีอะไรขายแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ก็จะเป็นจัดเฉพาะให้ คนไทยเนี่ยมาขายของขายขนมกัน แล้วก็มีพวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่า อยู่ต่างประเทศอย่างที่นี่ก็คือเป็นอิตาลีนะคะ ก็จะ ไปดูบรรยากาศในงานของงานตลาดนัดคนไทยค่ะ
โดยเมืองที่จะไปนะคะก็จะเป็นเมืองเครโมนาค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะ เป็นตลาดนัดไม่ใหญ่นะคะ ตลาดนัดเล็กๆ ในปีนี้ก็เพิ่งจะมีจัดครั้งนี้ละค่ะ เพราะว่าติดโควิดนะคะ ซึ่งโดย นี่นะคะก็จะมีของดองต่างๆเลยมะขามดองมะม่วงดององุ่นดอง ทั้งหมดที่ซื้อวันนี้นะคะ จะซื้อไม่ค่อยเยอะเพราะว่าร้านค้าปิดไปเยอะเลยค่ะ ก็จะได้เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆมากกว่าค่ะที่กำลังจะหมด
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ราคาแล้วก็ของที่ซื้อมาในวันนี้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่กันบ้าง อย่างข้าวสารนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2.9 ยูโรค่ะ ตัวขนมจีนก็อยู่ที่ 2.2 ยูโรค่ะ พอลวกเส้นออกมาแล้วเหมือนขนมจีนที่บ้านเรามากๆเลยค่ะ แล้วก็มีมะเขือด้วย อันนี้ไว้ทานกับน้ำพริก ทั้งหมดนี่ 5 ยูโรค่ะ มีลูกชิ้นหมูนะคะ ครึ่งกิโล อยู่ที่ 8 ยูโรค่ะ แล้วก็มีน้ำพริก 5 ยูโรค่ะ มีที่คนไทยทำขาย แล้วก็เป็นหน่อไม้ที่ต้มมาแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ 2.5 ยูโร แล้วก็มีพริกสดนะคะ อันนี้จะอยู่ที่กิโลละ 17 ยูโร แต่ว่าที่ซื้อมาวันนี้ 3 ขีด 5 ยูโรค่ะ น้ำปลา 2.2 ยูโร เฮลซ์บลูบอยนะคะ ได้มา 2 ขวด ขวดหนึ่งเที่ยง 3 มื้อ ก็จะอยู่ที่ 3.9 ยูโรค่ะ ต่อมาเป็นซอสหอยนางรมนะคะ อยู่ที่ 3.3 ยูโร แต่ถ้าร้านจริงก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็น 3.9 ยูโรค่ะ แล้วก็เป็นนี่ตัวเต้าเจี้ยวนะคะ ตัวเต้าเจี้ยวจะอยู่ที่ 3.2 ยูโร นี่ก็เป็นราคาคร่าวๆนะคะ ของของไทยวัน ที่ซื้อมาจะซื้อไม่ได้เยอะมากเพราะว่าของเก่ายังมีอยู่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปเนี่ยซื้อที่ก็ได้อาหารในต่างแดนมาขายในอิตาลีเดี๋ยวต่อไปก็จะพาไปดู Thai Market ก็ ที่มีราคา